บัดนี้วันที่30มิถุนาย,ยนพุทธศักราช2568เป็นวันที่61ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ผลิตสิทธทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อเนืัอขดพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกาบพ,พระรตนไตอระหังสมมาสัมพุทโธพระควาผู้ทังพระควันตังอภพิวาเทมิสวา,าวกาโตพระควตาธรมโมธรม,มังนมมัสสามิสุปฏิปันโนพระควัตโตสาวกาสรงโคสร้างคังนามามิ 2. บทบูชาพระไตรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุโตผู้นิหิธรมโนธานิปารม m หิจัติสติยาวัชีวังหังพุทธังธรรมังสังคังสรงะนังคตโตภูชเชมิรัตานตายังธรรมังจะรามิโสธีนา 3. บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตระคาชันตุเทวตาสัทธัรมมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกขะทางสักเเคมิตรูเปกิริศิคารัตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจักเเมิตรูวนาคาหเนเเคหวาทุมฮิเคเต ภูมาจาเยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคขันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรารวจัจนนังสาธุวเมสุนันตุธรรมะสวรกาารอายมพัทันตาธรรมะสวรรการอายมพัทันตาธรรมะสวรกาารอายมพัทันตาสี่บทสวดปุพพะภา,าคานมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ5บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุททางสารนังคัชฉามีธรรมังสารนังคัชฉามีสังฆังสารนังคัชฉามีตุติยมปีพูดทางสารนังคัชฉามีตุติยัมปีธรรมังสารนังคัชฉามีตุติยมปีสังฆังสารนังคัชฉามีตติยมปีพูดทางสารนังคัชฉามีตติยมปีธรรมังสารนังคัชฉามีตติยัมปีสังฆังสารนังคัชฉามีหกบทสวดสัจจริยาคาถา นัตถิเมสัรนังอัญยังพุทธเมสัรนังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสัรนังอัญยังธรรมโมเมสัรนังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสัรนังอัญยังสังโฆเมสัรนังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะสติเมโหตุสัพพธาเจ็ดบทสวดติระตานะปนามคาถา พุทธังนัเมรัตนาภูตัสสะสีรติตังธามังนัเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนาภูตะสุสีรติติเอตังนัเมติรัตนังรัตนัตยาวังสมมาสัมโมสาริตะวัตถุวิเศษะพูตังอัญโยยานยุตตาคุณโยข้าวสัพพวัตตังอสุมิตยยมหิปิตเทวยะธาติทันเทเอกังวินาตติเตรสัมมาสัมภะเวนะโรเกกธาติจติเรนจปาตุภูตัง คำพีรายานวิสยังอติทุธาสัตทั้งวินยูหีปันทิตาชเนหีวิชัญญารูปังโกรกัมหีเกหิจิกท่านจุปะรภานียังเกสันจิตสุดทุวิิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุตสุวิตสุตัมปีสมุปสตังมนัสสุธาปสสาทาธานังปุญญาธิกานมาสมุตมะมาปุณณภูมังทุกฆาปมุจนาโมขะสารนังฆาตานังปูชาระแหงสุปะระมังอภิปูชเนยังนิพานสั ชิกิริยายุปนิสัยญทั้งสมาเกเรสมาละโสธนาสิทธิยาจารซาทุหิอัตากุสเรหุปัเสวณียังปานิหิจาปพิสารนังฆามนิยามีวาตัสมาหิตังติราตานังสารนังฆาตัมหะ ละติณที่วังขณะเนสุนามาสมานาปูเชมาจจปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตัทธารูปาริจริยาสัทาราตาจารุเนนะตัทธสุกเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตัสสะจัสธาปิสุวะทิหุตุโยเตชาธรรมะวินัยยมีปะมานาภูโตโรกุตระภีสัมโยนียโตสุโพชังตัสโซปนิสยะจายายามปิหุตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาหการโอ 8. นามการสิทธิคาดาโยจักุมาโมหมาราปะกัตโทสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสวาวินิโมจัยันโต ปาเเสีเข้มังชนะตังวิเนยยังพุทธทางวรันตังศีรสานามามิโรกัสสานาท่านจะวินายกันจาตันเตหสสาเตชยัสติโหตสพันธรายาจะวินาสเมนตธรมโมทชโยยัตัสสัสสัตถุทัสเสสีโรกัสสวิสุทธิมาคังเนยานิโกธรรมธรรสัารีสาตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมมังวรันตังศีรสานามามิโมหักปะทารังอกัสสันตถาหังตันเตชะสาเตช สิทธิโหตุสัพพันตรายานจวินาสเมโตสัทธารมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสาปาปุปะกิเรสะเชตาสันโตสยังนิสันตินิโยชโกจะสวากาตธรรมังวิหิตังกโรติสังขังวรันตังสีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสิระติทิงตันเตชะซาเตชยัสิทธิโหตุสัพพันตรายานจวินาสเมโต 9บทสวดนโมการะอัตถกะคาถา นโมระหัสตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนโมอุตตมะธรรมัสสะสวัคตาเสวะเตนิทะ a นโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีราทิฏฐิโนนโมโอมาตายะราทัสสะระตนาตยัสสะสารุกังนโมโอมาคาติตัสสะตัสสะวตทุตยัสสะปินโมการาปภาเวนะวิขชนตุปัฏวานนโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะทานโมการัสสะเตเสนะวิธิมหิโหมิเตสวาสะ